นี่ฮะรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเส้นทางลาดพร้าวสำโรงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนี่คือบรรยากาศการใช้บริการนะคุณผู้ชมนี่มันจะเป็นรางเดี่ยวแบบนี้
อืมนี่ไง
แล้วความเร็วจะไม่มากนัก
ค่ะ
เขาบอกว่าจะไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแต่ปรากฏวันนี้คนยังไม่เยอะ หลายท่านยังไม่ทราบ
อา
ว่าเขาให้บริการฟรีวันนี้เป็นวันแรกนะครับนักข่าวของเราครับคุณครินทร์ กมุตโยธินครับ ลงพื้นที่ไปที่สถานีสำโรงก็พบว่าเริ่มมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการกันบ้างแล้วนะครับไปคุยกับคนที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าเป็นประจำก็บอกว่าโอ้โหหลังจากนี้คงจะสบายละนะสะดวกมากยิ่งขึ้นมีเส้นทางรถไฟฟ้ามากขึ้นก็จะมีตัวเลือกมากขึ้นแล้วก็สามารถคำนวณเวลาการเดินทางได้แม่นยำกว่าเดิมครับ
อืม
สะดวกมากขึ้น มากมากๆเลยค่ะคำนวณเวลาในการออกจากบ้านได้ก็คือเอ้ยประมาณนี้นะเราคือแบบประมาณนี้เรารถประมาณนี้นะคือแบบเราไปประมาณนี้เราก็จะแบบไป ได้ตรงตามนัดพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
เออไม่ต้องเจอรถติดแล้วไงนะขึ้นรถไฟฟ้าเลย
ใช่ไหมฮะ ไปยาวๆเลยนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะที่วินมอเตอร์ไซค์บ้างฮะก็บอกว่าคือหลังจากนี้คงต้องประเมินพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าสายใหม่ซะก่อนนะแล้วก็ยอมรับว่าพอมีรถไฟฟ้าเพิ่มสายมากขึ้นเนี่ยรายได้พี่เขาก็ลดลงแต่ก็ต้องปรับตัวกันไปครับ
อืม
มันหลายที่ลงไง คนโดยสารเขา ใกล้ตรงนู้นเขาก็ลงตรงนู้นใกล้บ้านเขาก็ลงตรงนู้นใกล้ตรงนี้ มันหลายแยกเนาะสถานีมันสองที่สามที่มันก็ต้องไปลงที่ใกล้ที่เขาใกล้ที่สุดอ่ะ มันจะได้ประหยัดค่ารถเขาอ่ะก็ดูก่อนมันยังไม่รู้ว่าจะปรับตัวยังไงหรอกถ้าว่ามันลดลงมากจริงๆเราก็อยู่ไม่ได้
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรลนะฮะขบวนรถจะเป็นแบบนี้ฮะแบบคร่อมรางแล้วที่น่าตื่นเต้นก็คือไม่มีคนขับนะ
ค่ะ นี่สายแรกของประเทศไทยเลยนะที่เป็นโมโนเรลไร้คนขับ
ถูกต้อง เนี่ยฮะแล้วระยะทางนี่ไม่ใช่ว่าใกล้นะไกลพอสมควรนะครับมีกล้องวงจรปิดในตัวรถนะครับเป็นชุดรถไฟฟ้าแบบ4ตู้โดยสารรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ600คนต่อขบวนหรือประมาณ
อืม ค่ะ
17,000 คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยวนะครับแล้วมันเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการที่สถานีสำโรงก็นั่งกันไปยาวๆเลยนะ
ค่ะ
เส้นสมุทรปราการนะครับเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Rail Link แล้วก็รถไฟสายตะวันออกที่สถานีหัวหมากรวมไปถึงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีลาดพร้าวนี่มันเชื่อมกันหมดละแล้วอนาคตเนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีที่สถานีแยกลำสาลีอีกนะฮะโอ้ต่อไปจะสะดวกสบายมากขึ้นเลยนะ
อืม ค่ะ สะดวกเลย นึกถึงเหมือนญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่ไหม
นั่งรถแล้วก็ไปเปลี่ยนแล้วก็สามารถไปได้ทุกมุมเมือง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.